อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านครับ วันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ที่จะนำเสนอ ในส่วนของ Nova Dash นะฮะ เป็น แดช นิว ของแท้เลยนะฮะนี่ฮะ เสียง ข้างบ้าน ทุบอะไรไม่รู้นะฮะ เป็น แม็ก ก้านบิดหรือแม็กเกลียวของ แอล เอส ด้วยนะฮะ ชุดสีใหม่นะครับ ชุดสีใหม่เอี่ยมเลยนะฮะ แม็กเกลียวแท้ ยางนี้ เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อวานเลยนะฮะนี่ เส้นสายลายแดงเลยนะฮะ แม็กแท้ แม็กใหญ่ ของรถ แอล เอส นะฮะ ยางหน้าหลังใหม่ เบิกใหม่นะฮะ เพิ่งเปลี่ยนใหม่มาเมื่อวานนะฮะ ดูขน ท่อแท้ ชุดสีใหม่เอี่ยมเลยนะครับ แกะกล่องเลย เป็นแดดนิวของแท้นะครับ ไม่ใช่แดดตุดตัดมาแปลงนะฮะ รถปีสี่สาม เรือนไม้วัดรอบขึ้นหมดนะฮะ เป็นลายแคปร่า ซึ่งเป็นแดดนิวของแท้แน่นอนนะครับ มีเล่มและชุดโอน ภาษียกเลิกไปนะครับ เบาะ ทำให้แล้วนะฮะ เป็นสองระดับ หุ้มใหม่ สีสันใหม่ ไฟท้าย อะไรครบนะฮะ ขาดกระจก กับบังโซ่นะฮะ ไปหาใส่เอาเอง เครื่องไม่ต้องพูดถึงนะฮะ แน่นๆเลย ไฟตาเพชรนะฮะ มีแตกนิดหน่อย ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ไฟท้ายออกนะครับ ระบบไฟครบนะฮะ แต่ไม่ดัง <laughs> สีสันสวยงามครับ รถสวยเลยนะครับ สำหรับ Nova Dash ราคานะครับ เอาไปเลย สองหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่นห้าพัน บาทฮะ มีเล่มและชุดโอนนะครับ ไปจดต่อจดใหม่ได้เลยนะฮะ ที่ขนส่งจังหวัดของท่าน เฉพาะล้อก็ ปาเข้าไป เกือบ ห้าพัน แล้วครับ รวมยางด้วยนะครับ ทำสีใหม่ สั่งมาจาก รู้สึกจะเป็นภาคใต้เลยนะฮะ ล้อ หาไม่ค่อยได้ครับ แม็กเกลียว ปั้นใหม่ชุดสีอีกนะฮะ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามเรื่องค่าขนส่งได้นะครับ สำหรับ แดช นิว ตัวนี้นะครับ สีสันสวยงามครับ ขี่ หล่อๆเท่ๆนะฮะ มือหนึ่งตอนนั้นก็ ปาเข้าไป นู่นนะครับ หกหมื่นเนาะ ล่อเข้าไปหกหมื่นแล้วฮะ ตอนนี้ก็ สวยๆครับ สองหมื่นห้า ก็ถือไม่แพงครับ รวมล้อด้วย ชุดสีใหม่ เหมือนได้รถใหม่นะฮะ ล้อแม็ก สวยงาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ นะครับ ให้กับช่องต๊ะรถเครื่องเก่าด้วยนะครับ ท่านอยู่จังหวัดไหน โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ แต่ถ้ารับในตัวเมืองนะครับ แต่ละจังหวัด ค่าขนส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าส่งหน้าบ้านนั้นอีกราคาหนึ่งนะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนกับ แดช นิว สวัสดีครับ